เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ ใกล้ชุมชน ตัวที่ดินก็ติดลาดยางนะครับ มีไฟฟ้าผ่านหน้าที่เลย เนื้อที่สองไร่ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ที่ดินสวยๆติดถนนลาดยางครับ ใกล้กับโรงพยาบาลเลาขวัญแค่ประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างตัวอำเภอเลาขวัญ สี่ กิโลเมตร ตัวที่ดินอยู่ในชุมชนนะครับ น้ำไฟเข้าถึงหมดแล้วนะครับ ราคาเบาๆครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับ พิกัดนะครับ อยู่ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีครับ วิวทิวเขาโอบล้อมนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็นที่สูงที่เนินภูเขาครับ ติดกับถนนลาดยางครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย เข้าเมืองเข้าตัวอำเภอแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ จะนัดดูที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงกันเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ